ต่อไปต่อไป สิบเจ็ดทับสิบเจ็ด บอกเล่าติติงด้วยนะครับผมว่าพูดยังไงจะได้แบบฟังแล้วรื่นหู แบบแบบไม่เหมือนคนแบบขี้บ่นอะไรเงี้ยเพราะว่าบางมีแม่แม่บางท่านบอกว่า เฮ้ยพูดซ้ำไปซ้ำมาคำเดิมอะไรเงี้ยเหมือนขี้บ่นอะไรเงี้ยคนดูเขาจะเบื่ออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เนาะ ใครมันจะดีที่สุดวะบนโลกใบนี้เนี่ย ต้องทำไงวะ อ่ะบางคนบอกพูดคำพูดพูดคำเดียวไม่พูดซ้ำ แล้วก็ต้องไปกรอกลับมาฟังใหม่เฮ้ยพูดอะไรวะฟังไม่ทันต้องไปกรอมาฟังใหม่ อีกคนหนึ่งก็บอกไม่ให้พูดซ้ำอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยพี่พูดซ้ำหน่อยได้ไหม เอาไงวะเฮ้ย เอาใจไม่ถูกนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย I am ปวดหัวมากๆเลย เขาคิดว่าเขาเป็นดาวไง ดาวจรดฟ้า พระเอกเกาหลีหนัง เอ็ม วี เกาหลีหรือ เอ่อ อะไรนะ หรือเตอหัวเมื่อสมัย สมัยเมื่อ สี่สิบปีที่แล้วอะไรเงี้ย โอ้โห โอ้โหนี่นะ ดูคิดนะ อยากจริงจังนะแต่เอาคนนี้เป็นเมียเป็นเมียถาวรน่ะ ไอ้ที่เขาไปเจอกันเนี่ย อีเนี่ย นี่ ไอ้ที่เมียชาวบ้านน่ะอืมไอ้ snail shellfish สาธารณะอือถึงขั้นแบบ อยากลงหลักปักฐานกับเขาเลยนะอยากแต่งงานโอ้โห โอ้ย อืม โอ้ยอยากจะหัวเราะเป็นภาษา ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น ทำอยากหัวเราะเป็นภาษาอะไรคะ ถั่วลิสงใช่ปะอ้าถั่วลิสงถั่วลิสง ตลกตลก เป็นไง โอ้ยป๋าคิดไกลแล้วเนี่ยอยากแบบแต่งงานกับเขามีชีวิต ลงหลักปักฐานกับเขา ที่แบบเขามี passion แบบ สิบแปดบวกให้อะนะแบบ คือแบบโอ้โหถึงพริกถึงขิงอะนะ อือหือ โอ้ แบบ เผ็ดเด็ดเผ็ดมันเงี้ยโอ้โห ถึงขั้นแบบ แต่งงานเราแต่งงานกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะจะเลิกเนี่ยคือก็จะเลิกกับ The Impress ไงไปแต่งกับเนี่ย อันนี้เขาทำได้ไหมเรื่องสิบแปดบวกเขาก็ทำได้ แต่ในเมื่อมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วแล้วเขาก็ไม่อยากไม่อยากจะไม่อยากจะมีใช่ไหมคือ มันทำให้แบบ หมดอะไรตายอยากแบบว่า ในเมื่อคุณอยากไปมีสัมพันธ์กับคนอื่น ก็ไปมีฉันก็จะนั่งอยู่เฉยๆของฉัน อยากทำอะไรก็ทำใช่ไหม คือใครจะแบบ อ่าบางคนก็เป็นใช่ไหมแบบว่าเออ แฟนหรือสามีไปมีอะไรกับคนอื่นก็แบบพยายามจะทำแบบสิบแปดบวกให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย อ่ะอาจจะเคยทำใช่ไหมเนี่ย แต่คือมันเหนื่อยแล้วไงถึงเวลาพักแล้วไง บางทีก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่งจะเอาอะไรมาติดกูก็ไม่รู้เนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็หยุดไง หรือจะหยุดแบบว่าให้ให้บุคคลนี้ตื่นรู้ แต่ไม่บุคคลนี้ตะเลิด อ่ะตะเลิดนั่นแหละดีแล้วมันจะได้เรียนรู้ไง สุดท้ายเป็นไงล่ะ ครอบครัวพัง มันพังก็ดีแล้วคนมีค่าแบบเนี้ยไม่สมควรไปอยู่กับขี้ข้างขาดแบบนั้นหรอกเออ อันนี้จะ impress อันนั้นเลยขี้ข้างขาด ไม่คู่ควรกันค่ะเข้าใจบอกไหมคะ อืม นั่นแหละ เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าชายกบในนิยายเขียนนิยาย แต่ที่ไหนได้เป็นขี้ข้างขาด impress ค่ะอยู่สวยๆรวยๆโอ้สบายมีความสุข สายบุญทำบุญทำทานโอ้ ไปเลี้ยงข้าวเด็ก ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆหรือหมาแมวหรือไปทำบุญให้กับสรรพสัตว์วิญญาณโอ้นั่งสมาธิสวดมนต์โอ้มีความสุข ใช่ไหม อืมนี่แหละโอ้โห กรรมใครกรรมมันละเว้ยเฮ้ย นี่แหละ ไม่เคยมีบทเรียนก็มีซะ คิดไกลเนาะดูดิ ไกลไกลนะอยากแต่งงานลงหลักปักฐานกับเขา เราก็มีสิบแปดบวกแบบ ให้แบบโอ้โห และแล้ว เมื่อถึงเวลา ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ให้เจอสิ่งนี้ใช่ไหม ใช่ปะ และสักพักท่านก็จะกระชาก วิญญาณ กระชาก your soul ของอยู่กลับมา มันจะเป็นสติ ว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูนี่ เฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่เฮ้ยดูนี่อะไร แล้วคุณก็จะแบบ จากที่กำลังเคลิบเคลิ้มคุณก็ ตอนแรกก็งงๆสักพัก ฮะ แล้วคุณก็จะช็อก สักประมาณ ยี่สิบนาที หรือสามสิบนาทีคุณจะจะช็อก หรือทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เป็นได้หรือสี่สิบแปดชั่วโมงก็เป็นได้คุณก็จะช็อก กับสิ่งที่ คุณ เจอแล้วก็โอ๊ยอยากแต่งงาน ลงหลักปักฐานกับเขานะ นั่นแหละ ก็จะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็จะช็อก คือ คือได้แค่อยู่อย่างเงี้ยคือแบบ พูดไม่ออก อ่ะขอสต็อปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งต่อไปนะคะพ่อ